Genshin Impact เป็นเกมมือถือคุณภาพสูงที่กลายเป็นที่นิยมอย่างมากในเวลาสั้นๆตัวเกมมาในรูปแบบเกม Open World ด้วยแผนที่ขนาดใหญ่และความหลากหลายทางภูมิประเทศจะทำให้คุณได้เพลิดเพลินกับเกมนี้จนลืมเวลาไปเลย ซึ่งคุณจะได้รับบทให้จัดทีมสี่คนออกไปผจญภัยในโลกที่ชื่อว่าเตวัดที่มีกิจกรรมต่างๆให้คุณได้เลือกทำมากมายภายในเกมคุณสามารถทำสิ่งต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นทำ quest เพื่อติดตามเรื่องราวภายในโลกแห่งนี้หรือจะวิ่งเล่นไล่เก็บผักผลไม้เอามาทำอาหารไว้ใช้ยามต่อสู้ก็สนุกไม่แพ้กันครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเล่นเกมนี้ได้ทั้งบนสมาร์ทโฟน พี ซี และ พี เอส สี่ ได้ด้วยจึงสะดวกมากๆเลยอีกทั้งภายในเกมยังมี dungeon ที่คุณสามารถตั้งปาร์ตี้กับเพื่อนเพื่อช่วยกันต่อสู้กับศัตรูได้ด้วยครับ เกมนี้ผู้เล่นจะต้องช่วยกันหาตัวคนร้ายที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่ม โดยใช้ทักษะการสืบสวนใช้ไหวพริบในการจับสังเกตและจับโกหกคนอื่น พร้อมทั้งยังต้องทำภารกิจเพื่อพาทีมไปสู่ชัยชนะ ตัวเกมรองรับผู้เล่น สี่ถึงสิบ คนโดยจะไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนร้ายยกเว้นตัวคนร้ายเอง สำหรับผู้ร้ายมีหน้าที่ฆ่าทุกคนบนยานให้แนบเนียนที่สุด และโกหกในการประชุมเพื่อเอาตัวรอดให้ตลอดทั้งเกมให้ได้ครับ ด้วยระบบการเล่นที่เข้าใจง่ายและมีจุดเด่นในการบลัฟกันทำให้เกมเป็นที่นิยมอย่างมาก แถมยังสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มกับเพื่อนที่เล่นบน พี ซี ได้อีกด้วย ในปัจจุบันเกมยังคงได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก รวมถึงมีระบบอาชีพและโหมดใหม่ๆมาให้ได้เล่นกันอย่างต่อเนื่อง เป็นปาร์ตี้เกมบนมือถือที่เรียกได้ว่าเป็นเกมทำลายมิตรภาพเกมหนึ่งเลยครับ คงไม่มีใครไม่รู้จักเกมแนว เอ็ม โอ บี เอ ยอดนิยมบนสมาร์ทโฟนอย่าง อาร์ โอ วี หรือ Arena of Valor ที่ให้คุณได้รวมตัวกับเพื่อน ห้า คนแล้วเลือกฮีโร่ที่ไม่ซ้ำกันเพื่อนำไปแข่งกับทีมศัตรู โดยมีจุดมุ่งหมายคือการบุกตีป้อมของฝั่งตรงข้ามให้แตก ซึ่งตัวเกมได้รับการอัปเดตอย่างสม่ำเสมอและได้เพิ่มฮีโร่ตัวใหม่ๆเข้ามาให้ได้ใช้กันทำให้ในปัจจุบันฮีโร่มีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย ตัวแล้ว นอกจากนี้ยังมี skin ให้ผู้เล่นได้แต่งตัวละครให้โดดเด่น แถมยังมีระบบ rune ที่เปิดให้ผู้เล่นได้ปรับแต่งความสามารถของฮีโร่ให้เหมาะกับวิธีการเล่นของคุณอีกด้วย ตัวละครแต่ละตัวจะมีสไตล์การเล่นที่ต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิง เช่นตัวแท้งจะมีหน้าที่ปกป้องเพื่อนๆ ตัว carry จะสร้างความเสียหายต่อป้อมได้มากที่สุดเป็นต้น ลองมองหาตัวละครที่ถนัดและร่วมทีมกับเพื่อนเพื่อเอาชนะศัตรูไปด้วยกันครับ Minecraft เป็นเกมที่ได้รับความนิยมไปทั่วทั้งโลกในเวอร์ชั่น พี ซี ก่อนจะถูก port มาลงบนสมาร์ทโฟนให้คุณได้สร้างโลกแห่งจินตนาการได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยเกมที่เป็นแนว sandbox ทำให้คุณสามารถสร้างของได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามฝันของคุณ เปรียบเทียบได้เหมือนกับการต่อเลโก้ เกมนี้อาจจะไม่ได้มีระบบการต่อสู้ที่อลังการเหมือนเกมอื่นๆ แต่ในเรื่องของการใช้ความคิดน่าจะไม่แพ้เกมไหนเลยครับ ตัวเกมให้อิสระผู้เล่นในการสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาได้แบบไม่มีขีดจำกัด ทำให้มีผู้เล่นได้ลองสร้างสถานที่จริงขึ้นมาในเกม Minecraft ตั้งแต่พระบรมมหาราชวังไปจนถึงโรงเรียนฮอกวอตส์ ซึ่งคุณสามารถเข้าไปวิ่งเล่นหรือไปเที่ยวดูได้ เป็นเกมที่เหมาะกับกลุ่มผู้เล่นทุกเพศทุกวัย และยังเป็นเกมที่ช่วยส่งเสริมจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ให้แก่เด็กๆได้เป็นอย่างดีอีกด้วย เกมแนว Battle Royale กลายเป็นแนวเกมยอดฮิตในช่วงที่ผ่านมานี้ และเกมที่ได้รับความนิยมใน Android พร้อมยอดดาวน์โหลดที่สูงมากแถมยังติดอันดับเกมที่มีรายได้สูงสุดใน Google Play อยู่เสมอก็คือ Free Fire เกมที่จะให้คุณกระโดดร่มลงบนเกาะร้าง วิ่งหาอาวุธเพื่อเอาชีวิตรอดและคว้าชัยเพียงหนึ่งเดียว จากผู้เล่น ห้าสิบ คนที่มีเป้าหมายในชัยชนะเดียวกันครับ ตัวเกมมีระบบอำนวยความสะดวกในการเล็ง เช่นระบบช่วยยิงทำให้เล่นง่ายมากอีกทั้งระบบการเล่นยังไม่ค่อยซับซ้อนสักเท่าไหร่ นอกจากนี้ยังมีระบบการแต่งตัวหรือแฟชั่นที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้แต่งตัวแบบจัดเต็มและโดดเด่นที่สุดตั้งแต่เสื้อผ้าทรงผมไปถึงอาวุธปืนเลยทีเดียว และเสื้อผ้าเหล่านี้ก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมมาให้คุณได้ใช้งานกันอยู่เรื่อยๆเลยด้วยครับ Identity V จะเปิดประสบการณ์สุดหลอนของคุณที่ต้องหาทางหนีผู้ล่าในรูปแบบการเล่นซ่อนแอบและวิ่งไล่จับ โดยผู้เล่นจะได้ร่วมทีมกับเพื่อนสี่คนรับหน้าที่เป็นผู้รอดชีวิตหรือจะเลือกเล่นเป็นผู้ล่าเพียงคนเดียวในเกมก็ทำได้ครับ ซึ่งการเล่นจะอยู่ในรูปแบบหนึ่งต่อสี่ผู้เล่นที่เป็นผู้รอดชีวิตจะต้องคอยใช้ความสามารถที่มีให้การหลบหนี และต้องซ่อมเสาสัญญาณเพื่อเปิดประตูหนีออกจากแผนที่ให้ได้ ส่วนผู้ล่าก็ต้องตามไล่จับผู้เล่น แล้วนำมาผูกไว้กับเก้าอี้ให้ครบทั้งสี่คนจึงจะได้รับชัยชนะตัวละครในเกมนี้มีการออกแบบให้ผสมผสานความหลอนและความน่ารักไว้ได้อย่างน่าสนใจ ตัวละครฝ่ายผู้รอดชีวิตจะมีการออกแบบมาให้เป็นตุ๊กตาตากระดุม เกมนี้มีวิธีการเล่นที่หลากหลาย อาจจะต้องศึกษา skill เบื้องต้นเล็กน้อย แต่รับรองเลยว่าคุณจะได้ทั้งความสนุกตื่นเต้นและหลอนไปพร้อมๆกันครับ พี ยู บี จี หรือ PlayerUnknown's Battlegrounds เป็นเกมที่ได้รับความนิยมอย่างมากบน พี ซี ที่คุณต้องกระโดดร่มลงมาในเกาะร้างและต่อสู้เพื่อเป็นที่หนึ่ง ก่อนจะได้รับการ port ลงสมาร์ทโฟนในเวลาต่อมา พร้อมปรับวิธีการเล่นและกราฟิกให้เหมาะสมกับการเล่นบนมือถือ แน่นอนว่าระบบพื้นฐานความสนุกและความตื่นเต้นในการปะทะกับผู้เล่นอื่นก็ถูกนำลงมาไว้บนมือถือด้วยเช่นกัน ในเกมนี้คุณจะรู้สึกถึงระบบการเล่นที่สมจริงมากกว่าเกมอื่น เพราะไม่มีระบบช่วยยิงทำให้เป้าปืนจะขยับตามความจริง ต้องเข้าใจในปืนที่นำมาใช้งานเพื่อการนี้คุณจึงต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่องถึงจะเป็นมือโปรในเกมนี้ได้ครับ นอกจากนี้ผู้พัฒนาเกมยังขยันหากิจกรรมหรือเพิ่มสิ่งต่างๆให้ผู้เล่นอย่างต่อเนื่อง ทำให้คุณจะได้เล่นอะไรใหม่ๆแทบจะทุกเดือนเลยล่ะครับ ชื่อของ Seven Knights น่าจะเป็นชื่อที่เกมเมอร์มือถือหลายคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะเป็นเกม อาร์ พี จี Turn-Based ที่เปิดให้บริการกันมาอย่างยาวนาน ล่าสุดทาง Netmarble ได้นำเรื่องราวของ Seven Knights มาสานต่อเป็นเกมใหม่ ซึ่งในครั้งนี้จะเป็นเกมที่มีกราฟิกสวยงามและยิ่งใหญ่กว่าเดิมมาก ตัวละครที่ดูเป็นการ์ตูนก็ดูสวยงามและเท่ขึ้นมากๆเลยครับ ในส่วนของเนื้อหาคุณจะได้รับบทเป็นเรนลูกสาวของไอลีนที่ต้องออกเดินทางเพื่อตามหาลูดี้ อัศวิน Seven Knights คนสุดท้ายที่เหลืออยู่แต่ระหว่างทางคุณก็จะพบกับเรื่องราวอื่นๆมากมาย แน่นอนว่าตัวละครดั้งเดิมเช่นเซอิงริมหรือเอสก็ยังคงมีบทบาทในเกมเช่นเคยอีกทั้งคุณสามารถนำตัวละครเหล่านี้มาใช้ประกอบการเล่นได้อีกด้วยครับ ปกติแล้วเกมที่มีการสะสมตัวละครผ่านระบบกาชาหลายหลายเกมบนมือถือนั้นจะมีรูปแบบการเล่นที่หลายคนคุ้นเคย แต่สำหรับ Alchemy Star นั้นจะให้ความรู้สึกในขณะเล่นที่ต่างกันออกไป กราฟิกในเกมมีความน่ารักตัวละครมีความเป็นอนิเมะสูงมาก ในแบบย่อส่วนก็ดูน่ารักเป็นพิเศษ นอกจากนี้ยังมีระบบยานที่คุณจะเห็นตัวละครเดินไปเดินมาอีกด้วยครับ นอกเหนือจากที่คุณจะต้องวิเคราะห์การจัดทีมตัวละครให้ดีแล้ว ในขณะเล่นเกมนี้จะมีระบบที่ค่อนข้างแปลกตาเป็นอย่างมาก คือคุณจะต้องลากตัวละครไปตามกระเบื้องที่ปรากฏบนหน้าจอในแต่ละด่าน โดยจะต้องลากไปยังสีเดียวกันกับประเภทของตัวละครด้วย ยิ่งคุณลากได้ไกลตัวละครของคุณก็จะยิ่งสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้มากขึ้นครับ โปเกมอนโกเป็นเกมมือถือที่นำระบบ Augmented Reality เอ อาร์ มาใช้แล้วประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ตัวเกมที่มีธีมพื้นฐานมาจากการ์ตูนชื่อดังอย่างโปเกมอนที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี โดยคุณจะได้ออกไปไล่จับโปเกมอนตามแผนที่จริง ซึ่งคุณต้องลงทุนลงแรงในการเดินทางตามหาโปเกมอนจริงๆ เหมือนกับในเรื่องเลยทีเดียวการจับโปเกมอนจะมีโหมดที่ใช้ความสามารถ เอ อาร์ ทำให้เราจะได้เห็นโปเกมอนลอยอยู่ในสภาพแวดล้อมจริงผ่านทางกล้องหลังของโทรศัพท์ นอกจากนี้ถ้าคุณได้โปเกมอนตัวที่ต้องการแล้ว ตัวเกมยังมีระบบพัฒนาร่างและยิมเอาไว้ท้าสู้กับผู้อื่น เพื่อความท้าทายอีกด้วย อีกทั้งทางผู้พัฒนายังมีกิจกรรมตามเทศกาลต่างๆมาให้คุณและเหล่าโปเกมอนได้สนุกไปกับกิจกรรมตลอดเวลาอีกด้วย Roblox เป็นเกมที่คุณเลือกเองได้เลยว่าอยากเล่นเป็นอะไร หรืออยากทำอะไรในเกมเกมนี้ เพราะตัวเกมเปิดโอกาสให้ผู้เล่นในสร้าง map หรือแผนที่ได้เองรวมถึงออกแบบวิธีการเล่นได้เองว่าภายในแผนที่ที่สร้างมานั้นอยากให้เล่นอย่างไร ทำให้ในเกมนี้มีแผนที่หรือโลกให้ผู้เล่นได้เลือกเข้าไปเล่นหลายล้านโลก ซึ่งเป็นโลกจากผู้เล่นคนอื่นๆที่สร้างขึ้นมานั่นเองตัวอย่างโลกในเกมมีตั้งแต่โลกที่ออกแบบมาให้ใช้อาวุธไล่ต่อสู้กัน โลกที่เราต้องหาทางแหกคุกที่คุมขังเราอยู่ไปจนถึงโลกที่เราต้องเป็นพนักงานร้านพิซซ่าและต้องส่งไปบ้านต่างๆให้ทันเวลา นอกจากนี้ยังมีเกมที่สร้างขึ้นโดยอ้างอิงเนื้อหาจากภาพยนตร์หรือซีรีส์ดังอีกหลายเกม เป็นเกมหนึ่งที่ต้องใช้จินตนาการในการเล่นค่อนข้างมากเลยครับ เกม เอ็ม โอ บี เอ เป็นเกมประเภทหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากบนมือถือ ผู้พัฒนาเกมหลายๆคนจึงได้มีการผลิตเกมแนวนี้ออกมามากมาย ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการนำตัวละครขวัญใจคนทั่วโลกอย่างเหล่าโปเกมอนมาต่อสู้กันในสังเวียนเกม เอ็ม โอ บี เอ แล้ว แม้ว่าเกมนี้จะไม่ใช่เกมที่คุณต้องสวมบทเป็นเทรนเนอร์และออกตามจับโปเกมอน แต่ก็เป็นเกมที่สนุกไปอีกแบบครับ โดยเกมนี้คุณกับเพื่อนจะต้องร่วมมือกันไปชูตป้อมของฝั่งตรงข้ามในเวลาที่กำหนด หากหมดเวลาใครได้คะแนนมากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะไป ในส่วนของโปเกมอนก็มีการออกแบบรูปลักษณ์มาให้ดูน่ารักเหมือนเดิม แต่จะเพิ่มเติมในเรื่องของท่าไม้ตายที่คุณจะได้เห็นแอคชั่นต่างๆจากโปเกมอนมากขึ้นท่าไม้ตายต่างๆมีการอิงจากต้นฉบับแต่มีการปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้นครับ หากคุณเป็นเกมเมอร์ที่ผ่านการเล่นเกมมาอย่างโชกโชน เชื่อว่าคุณต้องผ่านเกม Ragnarok บน พี ซี กันมาอย่างแน่นอนเกมนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานของเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมหนึ่งเลยทีเดียว แต่เมื่อเกมมือถือเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น Ragnarok จึงได้มีการพัฒนามาให้เล่นกันบนมือถือหลายเวอร์ชัน ซึ่ง Ragnarok X Next Generation ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากกลุ่มผู้เล่น ในเวอร์ชันนี้จะมีการออกแบบกราฟิกมาให้ดูสดใส น่ารักแต่ก็ยังคงเสน่ห์และเอกลักษณ์ของ Ragnarok ไว้ได้อย่างครบถ้วนเลยไม่ว่าจะเป็นแผนที่ที่คุ้นเคยเหล่ามอนสเตอร์ระบบอาชีพรวมถึง skill ต่างๆก็ยังคงความดั้งเดิมไว้ นอกจากนี้เกมยังคงสนับสนุนในเรื่องของระบบ community เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการเล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนก็สามารถสนุกได้ครับ ในเกมนี้คุณจะได้รับบทเป็นอาจารย์ที่ต้องรวมทีมเหล่ากรรมการนักเรียน เพื่อไปจัดการกับนักเรียนที่มักจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันกลางเมืองแห่งการศึกษา ซึ่งในเมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยสถาบันการศึกษามากมาย แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือบริเวณรอบๆเมืองกลับทรุดโทรมอย่างไม่น่าเชื่อ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการตามหาความลับที่ถูกซุกซ่อนไว้อยู่ครับ ภายในเกมคุณจะได้จัดทีมตัวละครสาวๆมาร่วมการต่อสู้ภาพในเกมให้ความรู้สึกเหมือนคุณกำลังดูอนิเมะญี่ปุ่นเลยครับ ในการเล่นนั้นคุณต้องวางแผนให้ดีถึงจะผ่านด่านได้สาวๆแต่ละคนมีความสามารถในการต่อสู้ที่แตกต่างกันออกไป ควรนำมาใช้งานในพื้นที่ที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังมีระบบความสัมพันธ์ที่คุณสามารถพูดคุยกับสาวๆในเกมแบบส่วนตัวได้อีกด้วย ชื่อของ Ewable น่าจะเป็นชื่อหนึ่งที่เหล่าเกมเมอร์ที่ชื่นชอบเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี บน พี ซี คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี สำหรับบนมือถือเองก็ได้มีการนำ Ewable มาพัฒนาเป็นเกมการหลายเวอร์ชั่นแล้ว แต่สำหรับ Ewable Lite จะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดที่ได้เปิดให้เล่นกันบนมือถือ โดยจะเพิ่มความน่ารักเข้ามาแทน แต่ในส่วนของระบบเกมก็ยังคงมีความเข้มข้นเหมือนเดิมครับ อีกทั้งเกมนี้ยังไม่ได้เป็นเกม Open World เหมือนเกมในเวอร์ชั่นอื่นๆ แต่จะเป็นการเล่นแบบสร้างห้องเพื่อทำภารกิจ แต่สิ่งหนึ่งที่ Ewable Lite มีเหมือนกับทุกๆเวอร์ชั่นก็คือเกมนี้เป็นเกมที่ผู้เล่นต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีระบบอัตโนมัติช่วยเหลือ เกมนี้จึงเป็นเกมที่อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา เพราะผู้เล่นต้องคอยควบคุมและสังเกตการอยู่ตลอดเวลาเลยครับ เกมแนว Turn-Based ยอดนิยมที่เปิดตัวมาแล้วหลายปี แต่ผู้เล่นยังคงเล่นกันต่อเนื่อง ในเกมนี้ผู้เล่นจะได้จัดทีมเลือกสัตว์อสูรแล้วออกไปต่อสู้ในสถานที่ต่างๆภายในเกม ซึ่งระบบในเกมมีความหลากหลายมาก ทั้งระบบดาวของตัวสัตว์อสูรระบบรูนที่เอาไว้เพื่อพัฒนาสัตว์อสูร ระบบ arena และ guild war ที่เปิดโอกาสให้คุณสู้กับผู้เล่นทั่วโลกเลยทีเดียวครับ โดยภาพรวมแล้ว Summoners War เป็นเกมที่มีระบบกาชาที่ผู้เล่นหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเรทกาชาของเกมนี้โหดมากทีเดียว อย่างไรก็ตามผู้เล่นก็ยังคงสนับสนุนตัวเกมกันอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ตัวเกมยังจัดอีเวนต์เพื่อ collab กับตัวละครจากเกมหรือการ์ตูนชื่อดังอีกด้วย เช่นเคนหรือชุลีจากเกม Street Fighter V อีกด้วยครับ หากพูดถึงเกมแนว Tower Defense แล้วเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงเกมที่คุณจะต้องวางตัวละครตามจุดต่างๆในฉากเพื่อป้องกันศัตรูเดินเข้าฐานเกมนี้ก็ให้บรรยากาศคล้ายๆกันแต่จะเป็นเกมในมุมมองด้านข้างและมีการส่งตัวละครออกไปโจมตีศัตรูเพื่อป้องกันยานรบโดยแต่ละตัวละครก็มีความสามารถในการต่อสู้ที่แตกต่างกันออกไปครับเกมนี้เป็นการผสมผสานระหว่างเกมอนิเมะกับเกมไซไฟได้เป็นอย่างดี ตัวละครต่างๆมีรูปแบบการโจมตีที่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิง คุณต้องพิจารณาให้ดีก่อนที่จะนำตัวละครตัวไหนออกมาสู้รบด้วย เกมมีช่องทางในการอัปเกรดตัวละครหลายช่องทาง ในส่วนของยานรบก็สามารถติดตั้งอาวุธเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ได้อีกด้วยครับ หากคุณเป็นแฟนมาเวลเกมนี้เป็นเกมมือถือที่คุณไม่ควรพลาดเลยครับ เพราะเกมนี้เป็นการนำซูเปอร์ฮีโร่คนโปรดของคุณไม่ว่าจะเป็นกัปตันอเมริกา สไปเดอร์แมน ไอรอนแมน สตอร์ม และอื่นๆอีกมากมายร่วมต่อสู้ในสงครามครั้งใหม่ในโลกคู่ขนาน ซึ่งนอกจากฮีโร่ที่คุณคุ้นเคยแล้ว คุณมีโอกาสที่จะได้พบกับเหล่าตัวละครจากมาเวลในบทบาทใหม่ๆที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงเกมมีระบบการต่อสู้ที่ดุเดือดและกราฟิกที่สวยงาม อีกทั้งยังมีการเปิดเผยเรื่องราวใหม่ๆที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในเกมนี้อีกด้วย ปัจจุบันเกมมีการเพิ่มตัวละครใหม่ๆมาให้คุณได้เล่นกันมากมายไม่ว่าจะเป็นเจนฟรอสเตอร์หรือสกาเลตวิทก็ตาม ตัวละครในเกมนี้ถือว่าทำออกมาได้อย่างน่าสนใจ เพราะทุกตัวละครมีรูปแบบการต่อสู้และการควบคุมที่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ปกติแล้วเกมแอคชั่นแบบเต็มรูปแบบไม่ได้มีมาให้คุณเล่นกันบ่อยนักบนมือถือ แต่สำหรับ Punishing Gray Raven เป็นเกมที่จะให้คุณได้ต่อสู้กับเหล่าศัตรูได้อย่างถึงใจ เกมจะให้คุณเลือกนักสู้มาสามคนเพื่อปะทะกับเหล่าหุ่นยนต์ที่ติดเชื้อไวรัส โดยนักสู้แต่ละคนจะมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันออกไป บ้างถนัดการโจมตีระยะประชิดบ้างถนัดการใช้ปืนในการโจมตีในฉากต่อสู้คุณสามารถเคลื่อนที่ได้อิสระและสามารถสร้างคอมโบในการโจมตีได้อย่างมากมาย ฉากต่อสู้ในเกมลื่นไหลมากๆ และด้วยความที่ตัวเกมเป็นเกมแอคชั่นระหว่างเล่นจึงต้องใช้ skill play ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ระหว่างการต่อสู้ก็จะมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นให้ติดตามกันอยู่ตลอด ใครที่ชอบเกมต่อสู้ในธีมไซไฟเกมนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ หากคุณรู้สึกว่าการเล่นเกมที่มีระบบเยอะๆ มีการแข่งขันสูงนั้นทำให้รู้สึกเหนื่อย คุณสามารถเข้ามาพักผ่อนในเกม Play Together ได้ครับ เพราะเกมนี้จะให้คุณสร้างอวตารของคุณขึ้นมาและใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นในเมืองที่แสนน่ารักได้ พบกับชาวเมืองและเพื่อนๆมากมาย มาทำกิจกรรมร่วมกันหรือเล่นมินิเกมต่างๆได้อย่างมากมาย นอกจากนี้คุณยังสามารถสร้างสังคมกับเพื่อนกลุ่มใหม่ๆ เพื่อแลกเปลี่ยนเรื่องราวดีๆ หรือประสบการณ์ชวนประทับใจได้ในเกมนี้อีกด้วย เป็นเกมที่อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการแข่งขัน แต่เป็นเกมที่เน้นในเรื่องของระบบ community มากกว่า นอกจากเพื่อนใหม่ๆแล้ว คุณยังสามารถรวมทีมกับเพื่อนสนิทจัดกิจกรรมพิเศษ เพื่อให้ผู้เล่นคนอื่นๆ มาร่วมสนุกกันได้อีกด้วย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด